ตัวแรกก็มาแล้วเหรอ อุ้ย
โอ้ยทุกคนค่ะปันเพิ่งจะเฟี้ยงคันเบ็ดคันแรกกับคันที่สองเนี่ยมันกินปุ๊บต่อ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 เอาไปเลยนะคะ นี่มาแล้วค่ะ สวยสวย
มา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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตะกั่วนี่ใช้กี่กรัมปันบอกไม่ถูกนะคะ ว่ากี่กรัมแต่ว่าแบบนี้เลยค่ะ
แจมแจม
อร่อยไหม สวัสดีค่ะพบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะ ช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ วันนี้ปันก็จะไปตกปลาคันไม้ไผ่เช่นเคยนะคะ นี่คือคันไม้ไผ่ของปัน และเหยื่อในการใช้ตกปลานะคะ ปันก็ใช้ไส้เดือนเหมือนเดิมค่ะ มาดูไส้เดือนปันกันค่ะ นี่นะคะ ไส้เดือนแดงนะคะ จริงๆแล้วถ้าตัวยาวอะเกี่ยวไส้เดือนได้ท่อนนึงก็ได้นะคะ แบ่งสองท่อนมันจะได้แบบเวลาปลากินอะมันจะยังไงอะ คือเวลาปลากินอะมันจะได้กินทั้งท่อนที่เกี่ยวกับตัวเบ็ดไปเลยนะคะ ปันเนี่ยเคยทำคลิปแล้ว แต่พอปันทำคลิปอะมันขึ้นสีเหลืองคือแบบมันไม่ได้ตังค์นะคะ ปันก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปแบบเกี่ยวไส้เดือน นี่แล้วนี่ก็คือตัวเบ็ดของปันกระทุ่นนะคะ มีพี่ๆ FC ถามว่าทุ่นเอ้ยไม่ใช่ทุ่นไม่ใช่ทุ่นตะกั่วนี่ใช้กี่กรัมปันบอกไม่ถูกนะคะ ว่ากี่กรัมแต่ว่าแบบนี้เลยค่ะ
มันเป็นตะกั่วแผ่นแต่เรา
ใช่ตะกั่วอ่อน
ม้วน
มันก็ทำซะแน่นเลยนะคะปันจะแกะให้ดูไง ตะกั่วอ่อน ตะกั่วแพงเอ้ยนี่ไงนี่ไงได้แล้ว นี่ ก็ตัดออกมาแบบพอดีนะคะ นี่ ก็ใช้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำใหม่ ส่วนนี่ตัวเบ็ดก็นี่เลยนะคะ ตัวเบ็ด อันนี้ไม่ใช่โฆษณานะคะทุกคน <laughs> มาถ่ายให้ดูเฉยๆค่ะ แล้วอันนี้ก็คือตัวทุ่น ทุ่นนะที่จริงใช้ประมาณนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใหญ่เกินนะเวลาปลากินก็มีพี่ๆ FC บอกว่ามันจะแบบปลาจะระแวง เพราะว่าทุ่นน่ะตัวมันใหญ่เกิน แต่ว่าปันน่ะเน้นทุ่นใหญ่ เพราะว่าอยากให้คนดูได้เห็นแล้วก็ได้ลุ้นไปกับปันไปด้วยนะคะ คือตอนนี้ก็แดดไม่ค่อยแรงร้อนอบมากเลยค่ะ วันนี้ก็นั่นแหละตามไปรับชมกันค่ะว่าปลาจะกินเบ็ดปันหรือเปล่านะคะ ทุกคนวันนี้แดดไม่ค่อยแรงแต่ว่าร้อนอบมากร้อนจริง ๆ นี่ปันมีอะไรจะให้เล่น อันนี้เคยเล่นปะใครเคยเล่นไหม มันปันเคยเล่นตอนเด็กอะ นี่ใบเสือหมอก ที่เขาเอาไว้ใช้ในการอะไรอะ ห้ามเลือดไหล มันไม่ดังอะทำไมอะ อะไรเนี่ย
อย่าหุบมือดิแบมือมือที่ตีอ่ะ
นี่เหรอ
เออ
ไม่ดังอะ
มันเป็นรูหรือยัง
มันเป็นยังไงอะปันเล่นไม่เป็นหรือว่ามันอยู่ที่ใบไม้เนี่ย
มันอยู่ที่คนนั่นแหละ
ปากดีนะมาเล่นให้ดูปะ เดี๋ยวให้ตากล้องเล่นให้ดู
ดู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 นะตีเบาๆเสียงก็ดัง เนาะ เบาๆเองนะดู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 
เสียงดังชัดมาก
เนี่ยเบาๆนะ นะ
<laughs>
ปันตียังไงไม่ดังเนี่ยดูดูดู
เอาใหม่เอาใหม่ปันขอบ้าง
เดี๋ยวเบาๆ โอ้มันต้องใช้ฝึกนะครับลูกศิษย์ อาจารย์ทำให้ดูแล้วทำไมเจ้าถึงทำไม่ได้
หมดทั้งกอปันก็ว่าไม่ดังหรอกมันเป็นยังไงอะ
ตีจนมือแดงก็ไม่ดัง
แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องซีเรียสถึงเราจะตีไม่ดังแต่ว่าเราตกปลาหมัน แต่ว่าถ้าให้ตากล้องตกปลานะคะจับคันปุ๊บ ปลานี่หนีหมดเลยไม่รู้เป็นอะไรนะคะสงสัยทำบาปไม่ขึ้น
ดังนั้นน่ะ
พอเถอะ แดงหมดแล้ว
ตัวแรกก็มาด้วยเหรอ อุ้ย
โอ้ยทุกคนค่ะปันเพิ่งจะเฟี้ยงคันเบ็ดคันแรกกับคันที่สองเนี่ยมันกินปุ๊บต่อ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 เอาไปเลยนะคะนี่มาแล้วค่ะ อุ้ยตัวใหญ่ด้วย
เนี่ย เบ็ด5 คันยังใส่ไม่หมดนะครับ
ใช่ค่ะ
เลยแบบว่าตากล้องก็เลยยังไม่พร้อมที่จะได้ถ่ายเพราะกำลังช่วยกันไอ้นี่อยู่เกี่ยวเหยื่ออยู่นะครับ
ใช่เกียวเหยื่อกำลังจะเฟี้ยงนะคะแล้วคันเบ็ดปันมากินข้างหน้าเองนะ
เออตุ๊บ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 มาเลยเนาะ
ใช่นึกว่าตัวเล็ก นี่ปลาฉลาด
อุ้ยดิ้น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 
นี่ตัวใหญ่ค่ะเดี๋ยวขอสวกด้วยนะคะ
ไซโตนะครับ โอเคเดี๋ยวแก้ปลาก่อน
วันนี้ปันก็จะเกี่ยวไส้เดือนให้ดูนะคะนี่ ถ้าเกิดว่าตัวยาวอ่ะแบ่ง2ท่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ากลัวมันเน่าหรือมันเสียเราก็ใช้ หางมันอะเกี่ยวก่อนเลยแล้วเอาไว้หัวมันเก็บไว้นี่จริงๆแล้วปันเคยทำคลิปไปแล้วนะคะทำคลิปไปหลายรอบแล้วแต่ว่าทุกครั้งที่ปันทำอะ มันติดเหลืองอะมันติดเหลืองก็แสดงว่ามันไม่ได้เงินนะคะ มันติดเหลืองอะมันก็เลยไม่ให้เรา นี่ แล้วปันก็จะเฟี้ยงเลยค่ะ โอ้ ไปเกี่ยวกับต้นไม้ จริงๆปันว่านะมันไม่เกี่ยวกับ ไอ้พวกเกี่ยวไส้เดือนเรา มันเกี่ยวกับว่า ถ้าเกิดว่ามันโดนจุดอะมันก็กิน แต่ถ้าไม่โดนจุดมันก็ไม่กินนะคะ เอาเมื่อกี้เราก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้วนะคะ นี่
มาแบบไม่ได้ตั้งตัวด้วย
ไม่รู้ว่ามันฟุกหรือเปล่า หรือว่าทั้งวันจะตัวเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อู้มา ถึงมาหาถึงทางนี้ทางถึงไหมถึงไหมถึงไหม
อุ้ยหลุดเลย
อุ้ย
มันเห็นแล้วว่ามันติดนิดเดียวใช่ไหม
เออ
มันก็กลัวหลุดอะ หลุดไปแล้วว่าปันเพิ่งจะย้อนเบ็ดหลังจากที่ปันย้ายอะ แล้วพอโยนปุ๊บมันก็กินเลยเหมือนเดิมอะ แล้วก็หลุดเลยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามา แต่ว่าแค่ว่ากลัวมันพาเพื่อนหนี แต่ว่ามันติดนิดเดียวจริงๆใช่ป่ะ
มันโดนจุดที่แข็งแต่กล้องเห็นอะ
จุดแข็งไม่ใช่
มัน
มันต้องโดนข้างในริมฝีปากมัน
โดนจุดที่แข็งที่ว่าปลายเบ็ดมันทิ่มเข้าไปไม่ทะลุเข้าใจปะทำให้มันดิ้นหลุด
แต่ว่าเมื่อกี้ตัวใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใช่
เหงือแดงใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ปิ้ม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  อุ้ย
อุ้ย
ปันปันช่วงปิ้มจีแรงอ่ะโอ้โห
มันไม่รู้ว่ามันจะกินยังไงเราไม่รู้ไง แล้วตัวใหญ่อะหลุดอีกแล้วว่าจุดเดิมอะ เบ็ดก็ไม่ได้มีปัญหานี่
เบ็ดตัวไม้ไม่เป็นไร
รอบนี้แหละไปแล้วแหละปันว่า
มาคู่กัน มา จมไวมาก
แล้วมันก็มากินครั้งเดิมค่ะทุกคนดู
จมไวมาก
ใช่ก็ตัวแรกอะตัวแรกที่หลุดเลยนะก็เพราะว่าปันนะให้จมมันไม่ดีหรือเปล่าเราก็กลัวมันกินหมด แล้วพอตัวที่สองปันก็เลยให้ปล่อยให้มันจมนานพอตัวนี้อ๋อยังได้นะคะถ้าเกิดว่าคันนี้มันยังทำปลาหลุดนะ มันจะปล่อยให้มันอยู่บ้านแล้วนะคันนี้นะ
เมื่อกี้ปันปันบอกว่า จะย้ายพูดยังไม่ทันจบคำจะย้ายปลาตอดทันที
ชวนจะย้าย แต่ว่าตัวที่ลูกนี่ใหญ่กว่านี้นะคะ ก็เราเห็นตัวแล้วนะ ปันกำลังบอกตะก็ว่าย้ายดีไหม
มันอาจจะติดริมฝีปากเบาๆของมันทำให้เบ็ดมันไอ้นี่มั้งเกี่ยวไม่ดี
ใช่
เนี่ยถ้าเกี่ยวดีก็แน่นเลย
นี่ แต่ว่าตัวที่หลุดก่อนหน้านี้คือเหงือแดง
โอเคได้มาแล้วนะครับ
อย่างนี้ก็ต้องอยู่ต่อนะ
ตื้อก่อนตื้อก่อน มันไม่อยากให้เราย้ายตื้อก่อนตื้อก่อน
อุ๊ยอุ๊ย ได้แล้วได้แล้วโอ้ <laughs> ต้องสามัคคีโดนเปล่า โดนใช่ไหม
โดนนิดหน่อย
ขอโทษ ต้องสามัคคีกันมากเลยนะคะ นี่ตัวที่3ค่ะ ก็ตื้อนานมากเลยนะคะ ก็ตื้อนานอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวต่อปลาต่อค่ะ
ไปแล้วอ่ะไปแล้วลากไปแล้วอ่ะ
เหมือนตัวเล็กนะ
เออเหมือนตัวเล็กอะ มันพาไปไกลขึ้นนะ
อุ้ยอุ้ยโดนแต่ว่าปลาจะหลาแน่เลยเพราะว่าตัวเล็กโอ้โหดูบรรยากาศสิคะทุกคนอันนี้จบ <laughs> อะไรมาเนี่ยเหมือนแกล้งกันเลย
ฝนก็มามืดก็มืดนะครับลมก็แรง เรือนี้เขย่าเป็นคลื่นเลยอ่ะ เนี่ยดูดิเด้งดึงเด้งดึงเลยอ่ะ เหมือนเล่นบานาน่าโบ๊ทเลยนะครับ ฝนก็มาแล้ว ตั้งแต่เช้ายันบ่ายก็ได้แค่3ตัวนะครับ หลุดไปอีกก่อนหน้านี้
จะพูดให้ช้ำใจทำไม <laughs> ประเด็นคือตอนนี้ฝนจะตกแล้วจะตกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าลมนี่แบบแรงจริงๆ
นี่ครับโอ้โหเด้งดึงเด้งดึงเลยนะครับนี่คือคลื่นลม
สวิงสวิงสวิง
มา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  เอ้ยมองอีกคันหนึ่งจม
โอ้ นี่ลมแรงมากเลยนะคะสงสัยลมพาปลามา
เอ้ยจมแล้ว ไม่ทัน
นี่เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนทุกคนตัวใหญ่มา สวยสวย
มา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  มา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  มาทางนี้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  โอ้ไม่เข้า พันอยู่ไหม ดิ้นอะไรขนาดนี้ หน้าตากล้องเปียกหมดแล้ว แฉะหมดเลย
แป๊บนึงนะ นี่นะคะ ตัวนี้คือกว่าจะเข้าคือว่าตื้อนานมาก มันย้ายไปย้ายมาหลายที่แล้วนะคะ มันไม่ได้ตัวเลย แต่กล้องหลับค่ะเมื่อกี้แอบหลับ
ตาสว่างเลยครับ
ตาสว่างเลย
ปลาดีดน้ำกระจาย นี่คือตัวที่ได้หลังจากฝนหยุดตกเนาะ
ใช่ แล้วก็ไม่ได้อีกเลย ก็คืออุ๊ยไม่ถึงนี้ต่อ
ใช่ปะ ปลาตัวเล็กหรือเปล่า
เธอสวิงติดสวิงเอาออกไปสิ
จมแล้วจมแล้ว อุ้ย
อุ้ยนี่
โอ้โห
ปลาขาวก็มานะคะนี่
ปลาขาวก็มา
แต่ว่าไซส์ก็ใช้ได้ค่ะ กว่าจะมานะคะ ตื้อนานมาก
เราดูครับหลังฝน
แต่ก็ตื่นเลย
ตื่นแล้วแหละเมื่อกี้หลับ ไม่รู้เรื่องเลย
หลับคาเรือ นี่ วันนี้ปันก็ได้แค่5ตัวนะคะ ถ้าเกิดว่า2ตัวนั้นไม่หลุดก็ถือว่าได้ต้อง7ตัวเหมือนกันนะคะ วันนี้ปลาไม่ค่อยเข้านะคะ แม่ก็กลับมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วเช่นกันค่ะ เราจะกลับไปทำวันนี้กลับไวนะคะ ถ้าเกิดว่ากลับไวอะปันก็มีเวลาทำกับข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ากลับเย็นเกินปันก็เลยไม่ค่อยได้ทำกับข้าวให้ FC ได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ปันก็จะกลับไปเผาปลานิลกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะ กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะคะ วันนี้เราจะกลับไปเผาปลากินกันดีกว่าค่ะ เพราะเราได้ตัวใหญ่ต้อง3ตัว นี่ ไปเรากลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวตามไปรับชมกันต่อนะคะ และแล้วปลาปันก็สุกแล้วนะคะ ได้เวลากินสักทีค่ะ นี่เรามากินกันเลย เมื่อกี้ตากล้องบอกว่าเขาหิวแย่แล้วเร็วๆหน่อย แต่ว่าปันขอกินก่อนนะคะ มันบอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหัวเนี่ยมันจะเหลือไว้ให้เธอ มันจะเหลือไว้ให้ตากล้องกินนะคะ โอ้โหดูมาดูใกล้ๆมา น้ำจิ้มซีฟู้ด กินแล้วกินแล้วกินแล้วไม่รอแล้ว เนื้อหวานนะปลานิลสดๆอ่ะ อร่อยมากเลย ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ กลับมาไว้แต่ก็ได้กินข้าวตอนมืดๆนะคะ
รสชาติเป็นไง
อร่อยมาก เปรี้ยวปากด้วย ปันทำเองปันก็ชิมเองมันก็ถูกใจใช่ป่ะล่ะ อร่อยจริงๆเราให้กินหมดก่อนนะเดี๋ยวเหลือไว้ให้นะ
แวน
กินปลาวุ้น
เอาเลยพี่
โอเค พี่
พรุ่งนี้ว่างนะ
จ้าพรุ่งนี้เจอกัน น้องมาหานะคะน้องมาหา
ไปกี่โมงเนี่ย
เช้าเช้าจ้า
โอ้ยเช้าเกิน เกือบล้มเลยเมื่อกี้
อร่อยมาก
ดู ไม่ไหวแล้ว ให้ปันปันกินแต่กล้องก็รอไม่ไหวแล้วนะครับ
วุ้นอร่อยไหม
น้ำจิ้มเป็นไง
อร่อยอยู่นะพี่
พอเลย
กินเยอะๆเลย
เต็มปากเต็มคำ
<laughs>
สุดยอด
วุ้น
ฮะ
กินอันนี้ด้วยเหรอเก็บป่า
ก็กินได้นะพี่
มันเค็มนะ
นั่นแหละชอบเลย
ใจไม่ไหวแล้วอ่ะ
วุ้นไม่ได้ชอบมันอะไรนะวุ้นไม่ได้ชอบแค่เค็มหรอกเค็มก็ชอบอันนี้วุ้นเหมือนกัน มันชอบโลกตายทั้งหมา
หายมือแล้ว แจ่มแจ่ม
อร่อยไหม กลับอีกดังหนึ่ง
น้
อร่อยแบบจริงจังมาก
ำจิ้มแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
ใช่ละ
เปิดร้านได้เลยนะเนี่ย เปิดร้านปลาเผา
เมี่ยงปลาเผา
ใช่คนแรกที่จะมากินน่าจะเป็นพี่วุ่นนะ <laughs> โอเค นี่มาดูปลานะคะปลาหมดแล้วนะคะ อร่อยไหมตากล้องอ่ะ
สุดยอดครับผม
สุดยอดครับผม เดี๋ยวที่หลังจะไปตกมาให้กินนี่อร่อยป่ะพี่วุ่นพี่วุ่นอ่ะ
อร่อยครับผม
อร่อยครับผม นี่ปันก็
นี่ไม่มีเพื่อนกินไม่อร่อยนะเนี่ย
ใช่ต้องกิน2 คน 3 คนต้องแย่งกันกินมันถึงจะอร่อย
ใช่
ก็ปันปันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
โอเค